ตามกฎของโรงเรียนนะคะ นักเรียนที่ทะเลาะวิวาทจะต้องถูกหักคะแนนความประพฤติ50คะแนน แล้วก็ถูกทำทัณฑ์บนไว้ด้วย พลอยแพลง เธอจะต้องถูกปลดออกจากประธานนักเรียนด้วย
ปลดจากตำแหน่งประธานนักเรียนเลยเหรอครับอีกไม่กี่อาทิตย์ก็จบแล้วนะครับครู คุณครูครับ ผมอยากให้แกจบไปโดยที่มีตำแหน่งนี้อยู่นะครับ
ที่จะต้องปลดเนี่ยนะคะเพราะว่าข้อความในใบปลิวเนี่ยมันรุนแรงมากดิฉันไม่อยากให้มีข้อครหา แต่ว่า คุณครูเราจะประชุมกันก่อนค่ะ
เป็นไงล่ะ เลี้ยงดูกันมายังไงถึงได้สร้างปัญหาใหญ่ขนาดนี้
ถ้า ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวครูขอจะแจกแจงนะคะ
ขอโทษนะคะ ที่ฉันมาไม่ทันน่ะ เมื่อกี้เนี่ยฉันเลยไม่ได้ฟังว่าพลอยแพงลูกสาวฉันเนี่ยผิดอะไร
ก็เรื่องทะเลาะวิวาทนั่นแหละค่ะ พลอยแพลงน่ะก็ยอมรับว่าไปหาเรื่องเขาก่อน
แล้วเรื่องข้อความในใบปลิวเนี่ยล่ะคะ ใครเป็นคนทำ
เรื่องนั้น
ครูจะบอกว่า ครูจะตัดสินโทษเรื่องทะเลาะวิวาทอย่างเดียวแต่ไม่สนใจว่าต้นเรื่องของข้อความในใบปลิวเนี่ยเป็นฝีมือของใครงั้นเหรอคะ
เธอพอเถอะยิ่งพูดมากยิ่งพลอยยิ่งเสียนะ
ถ้าฉันไม่พูดนั่นแหละลูกจะยิ่งเสีย
ยังไงพลอยแพลงก็ต้องโดนลงโทษนะคะ เพราะว่าทำให้โรงเรียนเสียชื่อเสียง
คนที่จะเสียชื่อเสียงเนี่ยลูกสาวฉันค่ะไม่ใช่โรงเรียน
แล้วถ้ามันเป็นความจริงล่ะ
ต่อให้ข้อความในใบปลิวเนี้ยเป็นความจริงก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีใครมีสิทธิ์ทำกับคนอื่นแบบนี้
คุณแม่คะ แต่การกระทำของพลอยแพลงในเรื่องนี้ มันเป็นการที่เรารับไม่ได้นะคะ
ผมยืนยันครับว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจริง ผมเป็นคนที่ถูกพูดถึงในใบปลิวนี้ครับ ระหว่างผมกับพลอยแพงไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้ครับ ที่วันนั้นน่ะพลอยแพงเข้าไปจับผมในห้องน้ำ เพราะว่าผมแอบสูบบุหรี่ต่างหาก
แล้วใบปลิวเนี้ย หนูก็ไม่เป็นคนทำค่ะ
ผมขอยืนยันอีกคนครับ แสบทำอะไรซับซ้อนแบบนี้ไม่เป็นหรอกครับ
แล้วครูจะเชื่อพวกเธอได้ยังไง เธอมันเด็กเกเรหลังห้อง
แล้วครูเชื่อข้อความในใบปลิวนี้เหรอคะทั้งที่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเขียนได้ยังไง แทนที่ครูจะตามหาตัวคนผิด ที่ทำใบปลิวนี้ออกมาแต่ครูกลับเมินเฉยแล้วก็ลงโทษเด็กๆแค่เพราะอคติส่วนตัว ครูคะ ไม่ว่าเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงอะแต่มันก็ไม่ได้แปลว่าจะมีใครสมควรโดนแบบนี้ หน้าที่ของครูเนี่ยคือปกป้องนักเรียนไม่ใช่แต่ว่าลงโทษนักเรียนไปเรื่อยๆส่วนที่ทะเลาะวิวาทเนี่ยพลอยแพรก็ยอมรับผิดไปแล้ว แต่กับเรื่องนี้ฉันไม่ยอมให้ลูกฉันเนี่ยต้องโดนลงโทษเพราะเป็นผู้ถูกกระทำหรอกนะคะ
ที่แสงอาทิตย์จะส่อง